มันเป็นอะไรที่ น่าน่าภูมิใจมาก แล้วก็ปลาบปลื้มดีใจกับน้องๆมากๆครับ
รู้ไหมลูกเราอยากไปโคเชล่าประกาศแบบเมื่อกี้เลย
<laughs> พูดตลอดพูดตลอดพูดตลอดครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆก็ก็ก็เวลาเมื่อเราเมื่อเราได้ได้ไปสู่จุดหมายอะไรบางอย่างแล้ว มันก็ต้องตั้งเป้าต่อๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งหลายๆคนน่ะก็ต้องแบบขำอยู่แล้วแหละว่าเฮ้ยมันมันดูไกลมากนะมันดูเกินตัวมากแต่ว่าจริง
เฮ้ย
ๆ ผมว่ามันเป็นวิธีการของของคนในยุคนี้แหละที่แบบเออบางทีเราเราฝันเอาไว้ให้มันไกลมากๆ
อืม
แล้วก็ระหว่างทางเราพยายามทำให้มันใกล้ถึงต่อให้มันไม่ถึงจุดหมายนั้น มันก็ยังได้แบบไปได้ไกลกว่าเดิมมากๆเลย
แล้วในฐานะเราเองผู้บริหารเราผลักดันก็ผลักดันน้องเต็มที่ไหม
ครับ ก็ยินดีเสมอครับ แล้วก็ยินดีที่จะทำทุก ๆ อย่างแหละ จริงๆเอ่อเป้าของเราอาจจะไม่ได้แบบโอ้ต้องมีอะไรที่มันเป็น goal ชัดเจน แต่ว่าในทุกๆงานที่เราทำเราก็อยากจะทำให้ด้วยความตั้งใจมากๆ แล้วก็เอาให้แฟนๆทุกๆคนอ่ะ happy น้องๆ happy แล้วหลังจากนั้นผมว่าผลที่มันจะตามมามันน่าจะเกิดจากความทุ่มเทและเต็มที่ของพวกเรามากกว่า มันจะพาเราไปไหน มันปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาหรือเรื่องของของสิ่งที่มันจะพาไปได้เลยครับ
กับ
อย่างตอนนี้ก็เริ่มไปในตลาดเรื่องคอนเสิร์ตเวทีต่างประเทศ
ครับผม
มากขึ้นเรื่อยๆแล้ว มันก็แสดงว่าน่าจะมีโอกาสที่จะไปถึงตรงนั้นได้ใช่ไหม
ก็เป็นการสั่งสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆด้วยครับ แล้วก็เป็นการทำให้เอ่อแนะนำให้คน ไม่ใช่แค่ในประเทศได้รู้จักกับวง PIXXIE มากขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวเอ่อหลังจากที่มีไปจีนมาไปถ่ายรายการที่จีน แล้วก็มี festival เดี๋ยวเดือนนี้ก็จะมีไปอีกอะไรเงี้ยซึ่งเป็นการที่เราก็ดีใจมากๆทุกโอกาสที่พอเข้ามาแล้วเราก็เปิดรับมากๆครับ แล้วก็พาน้องๆไป
แต่ระดับ global เราต้องเราต้องไปเหยียบให้ถึงนะ
ใช่ครับ เราก็จะทำทุกๆอย่างจริงๆ
เออ
เพลงต่อๆไปผลงานต่อๆไป มันก็มันก็จะถูกคิดด้วยวิธีการคิดที่มันแตกต่างจากเพลงก่อนๆมากขึ้น
มีความอินเตอร์ขึ้น
หรือ งานภาพงาน งานอื่นๆ ที่มันที่มันเป็นองค์ประกอบสำคัญของของหนึ่งซิงเกิลของน้องๆอ่ะจากเดิมที่เราเคยคิดไว้ในจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไง ตอนนี้มันก็เป็นการ step ท้าทายทีมงานทุกๆคนมากขึ้นไปด้วย
งานต่างประเทศติดต่อ
อย่างเพลงนี้จะเป็นสากลมากขึ้นไหมโดม
เอออย่างเพลงจริง ๆ เพลงที่ปล่อยมาหลังๆเองก็จะมีภาษาที่เป็นภาษาอังกฤษผสมเข้ามา เพราะว่ามันก็เป็นภาษาที่โอเค ทุกๆคนน่าจะเข้าใจได้มากที่สุดอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็ยังไม่ไม่ลืมความเป็นไทยอยู่ดี
ไทยนะฮะ
ก็ยังมีภาษาไทยอยู่ด้วยแทรกแทรกเข้าไปให้มันเป็นส่วนผสมที่มันยังคงลงตัวอยู่ แล้วก็ยังคงได้ให้คนต่างชาติหรือคนที่เอ่อไม่เคยได้รู้จักก็ทำความรู้จักได้มากขึ้น
อ่า
เรียกว่าแบบยังคงความเป็น
ครับ
T-pop
ใช่ครับก็ก็ยังคงอยากให้มันเป็น T-pop ที่ที่มันมันเป็นเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญมาก ๆ ของของวงการบันเทิงในยุคนี้ครับ
อ่ะล่าสุดก็เปิดตัวลูกสาววงใหม่
ครับ วงใหม่ครับ
ได้ได้ลูกลูกพี่โจ๊กโซคูมาร่วมวงด้วย
ใช่ครับ เดี๋ยวเรียนเชิญพี่ๆทุกท่านครับนะครับล่วงหน้าเลยครับ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีงานเปิดตัวแน่นอนนะครับแล้วก็จะเป็นวันไหนที่ไหน
เออ
เดี๋ยวจะส่งหมายเชิญไปหาพี่ๆอีกทีนึงครับ
ไปเห็นแววน้องยี่หวายังไง
ยี่หว่าเออ
ผมเจอในรายการนะผมมาถ่ายรายการหัวท้ายตายก่อน
อ่า
คือผมมาในใจผมรู้สึก ผมแค่คิดว่าน้องเก่งขนาดนี้คือเราเห็นน้องในโซเชียลมีเดียตลอดเวลาใช่ไหมครับแล้วก็เห็นความเก่งของเขา แต่เราอะคิดอยู่เสมอว่าเขาน่าจะเซ็นกับสักที่ไปแล้ว หรือมีที่อยู่ของเขาไปแล้วอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบเออไม่ได้กล้าคุยไม่ได้กล้าอะไร แต่ว่าวันนั้นน่ะไปเจอที่รายการครับ แล้วก็
เจอพ่อหรือเจอลูก
เจอทั้งคู่เลยครับ
อ๋อ
เขาไปทั้งคู่
เออ
แล้วก็เข้าไปคุยเล่นคุยแซวๆอะไรเงี้ยครับจนจนแบบว่าอ่ะเราก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่าเออเราชอบน้องน้องยี่หวามาก เพราะว่าเป็นเด็กที่น่ารัก ถึงแม้ว่าตัวเองจะแบบโอเคอยู่อยู่ในอยู่ในหน้าจออยู่ในวงการคือเหมือนเขาเขาเข้าในวงการแล้วเพราะว่าทุกคนรู้จักเขาอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเขาเขายังน่ารักมากๆอย่างเงี้ยก็เลยแอบทักไปหาพี่โจ๊กว่าแบบอยากจะชวนน้องยี่หวามาเออลองมาเจอมาออดิชั่นกันดูว่าว่าตรงกันไหมแนวทางตรงกันไหมครับแล้วก็พี่โจ๊กก็หายไปเพราะเขาก็รู้สึกว่าเออที่ผ่านมาน้องอ่ะยังไม่ได้มีที่ไหน เป็นพิเศษอะไรเงี้ยแล้วพี่โจ๊กก็บอกว่าแบบเหมือนน้องน่าจะแบบตั้งใจเรียนก่อนในช่วงนี้เราก็โอเคไม่เป็นไรครับแต่ว่าเขาก็ทักกลับมาอีกครั้งหนึ่งบอกว่าน้องสนใจ
จริงจัง
อ่าเราก็เลยพอสนใจปุ๊บก็เลย งั้นลองนัดเจอกันดูออดิชั่นดูเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
เราสนใจอะไรในตัวน้องแบบลายร้องลายเต้นหรืออะไรยัง
จริงๆก็คือชอบเอ่อการร้องของน้องครับน้องน้องถือว่าเป็น ถ้าเป็น position ในวงวงหนึ่งอะน้องจะเป็นแบบ vocal ของวงได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เราเห็นจากงานต่างๆผลงานต่างๆที่ผ่านมาในในหน้าจอเอ่อโซเชียลมีเดียของเขาของคุณพ่อแล้วก็เห็นความธรรมชาติของเขาเห็นการเต้นของเขาด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าอยากชวนมาเจอกัน
แล้ววงวงนี้บ่มนานนะเอาดี
เออ
จริงๆก็จะมีทั้งคนที่เอ่อมีการ train มาใช้เวลามามาสักระยะหนึ่งแล้วด้วยแล้วก็เราก็ลองหา เคมีความลงตัวให้มันโอเคที่สุดนะครับแล้วก็มันก็จะกลายเป็นวงที่ผมว่าก็จะทำให้คนได้เห็นเอ่อสีสันใหม่ๆที่ที่ทุกวันนี้ก็อาจจะแบบเห็นเอ่อวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มันจะเป็นเด็กๆลงไปเพิ่มเติมขึ้นไปด้วย
อันนี้จะมีสมาชิกกี่คนอ่ะโดมในวง
จะเป็นวงสไตล์ไหน
ห้าคนครับ
ห้าคน
จะเป็นส
ชื่อวง Sugar and Spice ครับ
สไตล์จะเป็นแบบไหนจะเหมือน PIXXIE ไหมหรือว่าจะไม่เหมือนเลย
ก็จะ มันก็จะมีความทั้ง ทั้งมีความเหมือนและมีความที่แตกต่างถ้าถามผมคือในส่วนที่เหมือนมันก็คงเป็นเป็นเป็น structure ที่มันทุกคนคิดว่ามันมันเป็นมันควรจะเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
signature ค่ายเรา
ใช่ signature ของค่ายหรือว่าลักษณะของเพลงต่างๆแต่ว่าสีสันหรือเอ่อ character ของน้องๆหรือ character ของวงก็จะแตกต่างแน่นอน
ๆนี่คือวงที่เด็กสุดนะ
เด็กสุดครับ
เด็กอายุน้อยสุดเท่าไหร่
ก็คือยี่หว่าเอ่อเพิ่งสิบสี่ไปเมื่อไม่กี่วันนี้
อ๋อ
ใช่
อายุมากสุดเท่าไหร่ในวง
ยี่สิบเอ็ด
โอ้โหก็ห่าง
สำหรับวงนี้เนาะ
สำหรับวงนี้สำหรับวงนี้ครับ
แล้วพ่อเราแล้วเรา
มันมันมีแก๊ปมันแก๊ปอยู่จะเป็นปัญหาไหมในการทำงานดู
มีแก๊ปมีแก๊ป จริงๆเราเราผ่านการทดลองพอสมควรครับเพราะว่าในกระบวนการของการทำกรุ๊ปทำวงเนี่ยเราจะต้องทดลองก่อนว่าในเคมีของการทำงานจริงๆแล้วเขาสามารถทำได้ไหมอะไรเงี้ยครับซึ่งพอเราใช้เวลาก็ใช้เวลาอยู่
อืม
สองสาม เดือนเหมือนกันครับในการในการในการหาเคมีทั้งหมดครับแล้ว
อืม
อ่ะ
ก็โอเคครับ
แล้วพี่โจเขาหลังหลังไมค์มาถามไหมคะลูกสาวเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาหลังไมค์
เป็นห่วงไหมเออ
เขาดูเขาดูตื่นเต้นครับ
มาคุยกับเราไหม
เออ
ดูตื่นเต้นมากแล้วก็เขาค่อนข้างจะแบบ ไม่ ไม่ได้เป็นห่วงอะไรมากมายครับเพราะเขารู้สึกว่าเออเขาเขาก็อยากให้ลูกเขาอะได้ได้ลองได้ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยมากกว่าอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้แบบอยากจะมากะเกณฑ์อะไรอะไรเงี้ยครับซึ่งเป็นความตื่นเต้นมากกว่า
เพราะ เพราะดูในโซเชียลพ่อเขากรี๊ดมาก
สุดสุด
crazy มากลูกจะได้เป็นศิลปินตัวจริงเนี่ยเออ
สุด สุดสุดแล้วคือคือผมไม่รู้ว่า พี อาร์ เป็นยังไงแต่ว่า
เออ
พ่อโจ๊กเนี่ยคือเป็นหนึ่งใน พีอาร์
สุดๆมาก
กำลังสำคัญ
จริงๆเออเออ
เพราะคุณพ่อแชร์เช้าแชร์บ่ายแชร์เย็นตัดคลิปสั้นตัดคลิปซูมแยกอะไรเงี้ยคือแบบน่า
เออ
เป็นหัวหน้าด้อมเลย
รักมาก เป็นหัวหน้าด้อมหัวหน้าด้อม
แต่นี่ก็ยืนยันว่าคือในห้างเลือกมาเอง ไม่มีใครมาแบบนี้
จริงๆก็คือผ่านกระบวนการของการออดิชั่นปกติทั่วไปครับแล้วก็เออเรามีกระบวนการแบบนี้อยู่เรื่อยๆระหว่างทางคือนอกจากนอกจากเรามีออดิชั่นแล้วเราจะมี scout อยู่ด้วยระหว่างทางครับมันก็เลยเออเราจะเห็นกระบวนการนี้ตลอดทั้งปีของ
อ่า
Lit Entertainment อยู่แล้ว
มีคนมาฝากลูกฝากหลานเยอะไหม
ครับ มีส่งเข้ามาส่งเข้ามาเรื่อยๆครับส่งเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าจริงๆเราก็จะดูที่ที่ความสามารถหรือเคมีที่ตรงกับค่ายหรือสิ่งที่เรากำลังมองหาอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะเอาใครเข้ามาเซ็นไว้แล้วดองไว้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกคนเวลามันมีค่ามากและอยากให้ความฝันทุกคนมันแบบเป็นจริงให้ได้อะไรเงี้ย
แต่ก็ต้อง
มองว่าแบบ taste ของเรามันเฉียบเวลาจะชูดใครมาใส่ตรง
มอง
แบบ
ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ทำถึง
สายตาเฉียบขาด
จริงๆต้องยกความดีความชอบให้กับทีมงานทุกคนผมว่ามันค่ายลิทมันไม่ใช่แค่แบบผมคนเดียวแน่ๆอะไรเงี้ยมันมีผู้บริหารร่วมด้วยกันอย่างคุณมุกนิตาแล้วก็ทีมทุกคนที่ทุกคนมีความคิดเห็นแล้วด้วยความที่ทีมของลิทนะครับมันเล็กมากประมาณสิบกว่าคนครับแต่ว่าทุกคนคือช่วยกันตัดสินใจช่วยกันแชร์ความคิดเห็นกันมากๆอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทีมครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆด้วยที่จริงๆเสียงตอบรับแฟนๆหรือว่า
เออ
feedback ทุกๆอย่างอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ทิศทางว่าเราควรจะไปทางไหนบ้างในการทำงานครับผม
แต่ในห้างแต่
เราเปิดตัวนะ
แต่แต่ในห้างก็มีเพลงของตัวเองเพิ่งออกมา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่ะลืมไปแล้วหลายๆคนลืมไปแล้วว่า
ลืมเป็นนักร้องนะ
เออเป็นนักร้องนะ
ฉันเป็นนักร้อง
ว่าตัวเองเป็นนักร้อง
เออเขาเป็นนักร้อง
แล้วผมก็ลืมไปแล้วว่าตัวเองเป็นนักร้องลืมไปแล้ว
เหรอ
เพลงออกปล่อยออกมาก็คือดังเลย
ดีใจครับเพราะว่าเราห่างหายจากการทำงานเพลงแล้วก็ครั้งนี้เป็นการกลับมาทำในรอบเรียกว่า เจ็ดแปด ปีเลยครับแล้วก็พอกลับมาทำปุ๊บเราก็อยากจะให้ภาพจำของเราที่เป็นภาพจำครั้งใหม่ ให้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งในแบบที่มันแตกต่างซึ่งจริงๆหลายๆคนนะผมไปถามเด็กๆอ่ะเด็กๆจำไม่ได้แล้วว่าผมเป็นนักร้องไม่มีใครรู้จักแล้วรู้จักแค่ว่าผมกินข้าวกับไอ้ตั้มแล้วด่ากัน
อ่ะจริงเหรอ
เออ
แค่นั้น
อ่ะจริง
คือบอกว่าชอบมากที่ผมนั่งกินข้าวกับไอ้ตั้มแล้วด่ากันตลอดเวลาชอบมาก
ว่าร้องเพลงได้นะ
แต่ไม่รู้แล้วว่าผมร้องเพลงได้ไม่มีแล้วอะไรเงี้ย
ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นเดอะสตาร์เลยเหรอ
ไม่จำไม่ได้มันผ่านมานานมาก
อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลที่กลับมาหรือเปล่า
ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลแล้วก็เป็นความคิดถึงนะครับผมรู้สึกว่าพอเรายืนอยู่ข้างหลังเวทีอยู่บ่อยๆแล้วเห็นบนเวทีมันมีความสุขมาก
เออ
เออ
เราก็หวนกลับไปคิดถึงพูดเหมือนคนแก่
รีมายไปเออรีมายไป
มันต้องกลับมานะ
เออมัน
แต่เพลงเราเต้นไม่ได้นะ
เต้นไม่ได้ไม่เป็นไรเราเพลงต่อไปแล้วกันเผื่อเต้นได้
อ่า